ตำห้อง สุขีมันเสมอมันเครือเก่าครับพี่น้อง คันมื้อหน้าซุมหมู่เจ้ากินข้าวก็บ่แซ่บบ่แซ่บพี่น้อง 10 นิ้วน้อยๆ ของผู้ข้าบ่าวผือกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อนสู่แจเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวผือพาเลาะสิพาพี่น้องไปเลาะยามพี่น้องครับ อยู่จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับ สิไปเบิ่งลงท่งลงห้วยไปครับพี่น้อง ไปหาปูหาปลากินอยู่นำไฮ่นำสวนนำท่งนำนาครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวตามบ่าวผือไปครับ จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจบ่าวผือเด้อพี่น้องเด้อ สิได้มีแฮงใจเฮ็ดคลิปมาฝากพี่น้องของเฮาอีกต่อไปครับ ตามบ่าวผือไปเลยครับ
บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะ คักเนาะ ซุมเจ้า
ตอนนี้ข้ามทางรถไฟต้องระมัดระวังครับพี่น้องครับ เพราะว่ารถไฟตำรถยนต์นี่หลายครับ ข้าว เพราะนั้นข้ามทางรถไฟนี่ต้องระมัดระวังอย่างคักครับพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ท่งไฮ่ท่งนาพี่ ผู้ใดบ่เคยเห็น สัมผัสบรรยากาศท้องทุ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวสิได้กินต้มปลาแล้วมื้อนี้ นี่ครับ สิได้กินต้มปลามื้อนี้ ปลาหยังนี่
ปลานิล
ปลานิลมาบาดคือตัวใหญ่แต่ว่า
ธรรมชาติ
โอ้ นี่ขึ้นมาสดๆ ครับพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งเตาถ่านก็ฮู้แล้วนี่ บรรยากาศท้องทุ่งอย่างมากๆ นี่ สาวทุ่งนาเป็นที่แหละครับนี่ สาวตำห้อง
ร้านเราอยู่ไหน เห็นไหมอะ
ปูนาครับ นี่ปูนาครับนี่ อันนี้ตามวิถีแบบพอเพียงครับ นี่ครบนะนี่ เศรษฐกิจพอเพียง ครบเลยครับนี่ อันนี้อยู่ชัยภูมินี่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิครับนี่พี่น้อง นี่ครับ ตามรอยพ่อเลย เศรษฐกิจพอเพียงนี่ มีบ่อปลา มีนาข้าว ปึ๊บ นี่อาหารปลาครับ บ่ธรรมดาเลยนี่ ปลาหยังก่อ ปลาตะเพียน นี่นี่ผู้ใหญ่บ้านนี่นี่
สวัสดีครับ
ฮะ ทักทายพี่น้อง
เฮ็ดแบบพอเพียง พอได้อยู่ได้กิน
อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนครับ อันนี้ไม่ได้ อันนี้คือเป็นวิถีดั้งเดิมแล้วครับพี่น้อง ดั้งเดิมบ่ได้ มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันเองครับ พื้นที่อยู่หม่องนี้ มีไฮ่นา มีสวน มีตำส้มตำครับ ตำส้มตำแบบท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้อง ทางนี้ฝั่งหนึ่งเป็นบ่อปลา นี่นี่นี่
อร่อยมาก
ปลาหยังนี่ ปลานิลนะนี่ อันนี้คนมักหาปลา เก็ดปลาครับนี่
สับนิ้วโชว์นะ
เออ ตำบักหุ่งแบบบ้านๆครับนี่ใบตองความโอ้สุดยอดดีว่ะ ส้มตำกับขนมจีนนี่ของคู่กันเนี่ยนี่กำลังเฮ็ดกับข้าวครับสู้กิน อยู่แบบพึ่งพาตนเองอยู่แบบพอเพียง อันนี้เขาเอิ้นมีแต่พี่แต่น้องซุมพี่ซุมน้อง
อย่าไปตั้งใกล้น้องนะ
อันนี้ส้มตำมันแล่แล้ว ชิมมือได้พี่น้องเด้อ ตำแบบบ้านๆ อู้เฮียจ้อย
ลืมปลานะลืม
Okay. Yeah.
เอาว่าเอาซ่อนไหมพี่เด้อ
นี่สาวก้อยนี่ สาวสวยที่สุดแห่งในโลกจักรวาลนี้ นี่
ฮ่าฮ่า
ใส่จังใส่แอปใดบุ
แซ่บ
ฮะ
อร่อย
ถ้าบ่ใส่อันนั้นเนาะ
แม่นหยังน่ะ
ถ้าอาบ่ไปใส่
ฮะ
เอ้า
แม่นหยังล่ะ คือบ่ปากคือบ่ปากนี่
ดี
เพิ่นเอิ้นมาเพิ่นยื่นมานี่เพิ่นบ่ปากเลย โอ้อันนี้สิงห์เรา เอาขาว <laughs> โอ้หน้าตาเขาก็ก้อยวะ
นี่ ผักบุ้งกันเขาเอิ้นมัน
ได้แล้วก้อนเขา
ผักบุ้งกัน
สอบอะ
ผักบุ้งกันโคก
ถ้าเป็นสมัยที่คือไทยครัวครับนี่ เฮ็ดอยู่นำขี้ดินขี้ดอน ย้อนรอยให้พี่น้องเห็น สมัยตะกี้นี่เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอยู่ขี้ดินนี่แหละเฮ็ดแล้วก็สาดกินแล้วก็สาด
เรามาจะกินของหลาน
นี่อัน
แม่นางวันทอน
มันมีสมุนไพร
ฮะ
สมุนไพรจากป่าชุมชนครับเนี่ย จากป่าวังกกเขาซาเลือด
อ่า
ตัวยาบำรุงร่างกาย
โอ้
หลายอย่าง
มันบำรุงอีหลีบ่
กับบำรุง
โอ้มันเป็นอีหยังอะ
นี่สมุนไพรปลาไหลเผือก ว่าตะเลิงโดบลูลม
จากสวนนี่มากินก็ได้กินแล้วครับ เอามื้อเที่ยง บ่ต้องไปซื้อตลาด
เอาปรุงเขามียอดที่เรามันแซ่บอ่ะ
เอาแม่จะเดียวตัวนี้ได้หัวได้หางวะก้อย
นี่หยังน่ะผักกันจองบ่
จองครับ
ผักคันจอง
ปลอดสารอยู่นี่บ่มีการใส่สัตว์
ไทยเขาว่าหยังเอา
ผักหยัง
กัน
กันจองเงิน
ก้านจองไม่ใช่เหรอ
บ่แม่นครับ
สมุนไพร
โอ้ครับพี่น้องนี่เบิ่งครับนี่
หายากผู้ใดมาเห็นจังจิ้มมันลงมาเพิ่นดีเพิ่นเก็บตัวยาไปครับ
ครับ เราเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่พี่น้องเอ้ยนี่ เนี่ยเราแนะนำยาดีครับเนี่ย
ผมกินน้ำหนักผมบ่เคยขึ้นจักเทื่อนะครับขึ้น2 กิโล
เออ
โอ้ยหมู่ว่าเอากิน
นี่การโฆษณาผม
เดี๋ยว เดี๋ยวดูคลิปเอ๊ะกูจะเหยียบหมา
อันนี้มายาม อ้ายชายครับพี่น้องเอ้ย
เอ้ยอีกระทะตัวนี้
พลัดพรากจากกันไปโดนแล้วครับ ก็เลยมายามเพิ่นแต่มาดูอยู่ดอก แต่ว่าบ่ได้มาท่งจังซี่เทื่อครับ โหยหาชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงครับ อยู่หม่องนี้ครับ แม่นแม่นเบิดเลยครับ ตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 มีนา มีป่า มีสวนผสม บ่อึดอยู่อึดกินครับพี่น้อง อยากกินปลาก็ ว้าย คราวเดียวเท่านั้นล่ะ
อยากกินต้มไก่ก็มี
ต้มไก่ก็มี ไข่นี่บ่อึด
คันเฮา
ไข่ครับพี่น้อง
โอ้ นี่คืออยู่น้ำ
ไข่ไก่ครับ ไข่ เลี้ยงไก่ไว้มันก็ได้กินไข่เนาะ
ไก่อารมณ์ดีกัน ซื้อได้กิน
กินข้าวนาครับพี่น้อง ข้าวเหนียวครับ มาเพื่อข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
โอ้ นี่ไข่ไก่อะ จักโตเนี่ย
ไก่สามโต
เหลือสองโต
มีสามโต
ไข่ทุกมื้อน่ะ
เป็นตาซื้อเลี้ยงไว้อยู่นี่เนาะ
ไข่เบอร์ 0 พุ่นเด้ เขาเอิ้นไก่อารมณ์
วันนี้ผมเอาไปบ่อรุ่นหนึ่งเลยเนี่ย เดี๋ยวบ่ซุ่ม
นี่ครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไทบ้าน บ้านครับเนี่ย ไทบ้านนี่ ผู้สาวไทบ้านครับ ตำบักหุ่งครับ อันนี้ตำลาวนะครับ ไม่ใช่ลาวตำ ตำลาว นี่ครับ อันนี้ปลาจากบ่อเนาะ ปลาด ขากุตลาดมันต้มปลาสดๆ เลยจากทุ่งนานี่ นี่มีปลาใส่ มันอยู่บ่อปลาครับ เลี้ยงปลาได้ครับพี่น้อง ในน้ำมีปลา ในน้ำมีปลา ในน้ำมีข้าว ต้มปลาครับนี่ ต้มปลานิลครับนี่ เศรษฐกิจพอเพียง นี่แหละคือการพึ่งพาตนเอง ปลูกทุกอย่างที่เฮากินครับ กินทุกอย่างที่เราปลูกครับ มื้อนี้บ่าวผือพาเลาะพาพี่น้องเฮามาที่อำเภอเทพสถิตครับ จังหวัดชัยภูมิครับ อยู่บ้านพี่น้องนี่แหละครับ นะครับ ตรงไฮ่ตรงนาครับ บ่มีหยัง ว่าแต่ปลูกได้กินหมดครับ ปลานี่บ่อึดครับนี่ เพราะว่ามีบ่อน้ำอยู่แล้วครับ ริมสระครับ ปลูกบักหุ่งไว้กินริมสระ นั่นแหละครับพี่น้องครับ พื้นที่เศรษฐกิจพอเพียง ความมั่นคงทางอาหารอุดมสมบูรณ์ มีนา มีข้าว มีน้ำ มีปลา มีไก่ มีไข่ นี่คือวิถีบ้านๆ แบบดั้งเดิมจริงๆ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ก็จากฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บ่าวผือนี่เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ